ลาแฟนจะจำหรือไม่ หรือจะลืมพิมพ์ใจว่าจะได้น้องไม้ เบิดความ รักอะไร ตัดสวาขาสิ้นจดหมายน้อยบอกข่าวข่าว ละขอแฟนแฟนอย่าเฝ้าเปิดได้พิมพ์ใจ พวงมาลัยแฟนแฟนใส่ข้อบ่เคยเตือน ละเคยเตือนใจ คิดถึงนางบ่เป็นการมา ละบางเวทีจนน้ำตาไหลรินอดน้อย ใจบ่ได้ แฟนเจ้าสั่งลืม ละมือได้ฟ้าเครื่องเครื่องมา ละมือได้ฟ้าเครื่องคือพิมพ์คนเบิ่งหน้าจดหมายโอ้ ดูแต่พวงมาลัยเป็นคู่ใจโอ้ย เมื่อยามโอ้ กูมา ขอบคุณเถิดนะแฟนๆที่ยังหน้าแน่นเป็นแฟนเรื่อยมา น้องมอนพี่อูดน้องตีมรักกันเปรมปรีมยังไม่ลืมสักครา จากไป ก็เพียงกายา จากไป ก็เพียงกายา แต่ใจนี้นายังรักมันยืนยง ป่าดงอีสานแดนไพรไม่เคยแล้งน้ำใจหนูไม่เคยลืมเลือน ตระกูลของหนูเป็นกาน้อยในคุณค่าหนูไม่เคยแค่เตือน อดีตความหลังยังเตือน อดีตความหลังยังเตือน กี่ปีกี่เดือนพิมพ์ก็ยังเหมือนเดิม เออ มาเด้อแฟนๆมาเต้นน้ำกันมาม่วนน้ำกันค่ะมื้อนี้ ยินดีรับอาจารย์นะคะทั้งสอง โอ้ยได้ใช้ยังเป็นเพื่อนอยากไว้เตือนหาสาวพิมพ์ว่าได้ยินไปใส่กำลังใจกลับขึ้นเหนือไต่ส่งเสริมตั้งแต่เริ่มอาจเดินลังเพื่อนบอกกันกันไรใจที่กะไรจัดนอของใครให้เกียรติว่าพวกมาลัยที่เคยให้พิมพ์เมืองถึงว่าเกิดกับถึงกันนี้เจ้าสู่คน โจคอนโจอนโจรเกิดไปคนละขาดสนเลือนทองลอยละลอกเหมือนนกเกี่ยวทองบินจร อยู่จะคนผิดบางนอกไม่มีร่างมาแนบนอน ตื่นเช้าก็ต้องจากคอนคำนี้จะนอนไหนเอ่ยคืนนี้ขอซุกหัวนอนชายคาพักผ่อนก่อนนะฮะพี่เอ่ย ตะวันจับฟ้าสีทองจะคนละก้าวของจากทั้งนั้นเคยสุขได้พรได้ขอแฟนจงได้อยู่กินสบาย อย่าจนเลยจนเมื่อนู่นเลยอย่าจนเลยจนเมื่อนู่นเลยเสียงเสียงหนูเคยเคยสุขีต่อกันสุขสันต์ผ่อนท่านอมกันละพี่สุขสันต์ผ่อนท่านอมกันเอือบอิ่มแฟนขอพิมพ์ใหญ่หน่อยสบายบ้างอย่างเงาขอให้เจ้าพบจริงสมหวังอย่างกับสุขเลิศเลิศยืนบัดยังไม่คงแต่บัดยังไม่คง อ้าว สุดยอดค่ะขอบคุณนะคะแฟนๆที่เข้ามาอาชมมาเบิ่งในรายการนะคะ เอาพิมพ์ใจได้แคมต่อค่ะ ไว้ขออนุญาตลุกนะอาจารย์เนาะ โอ้ยได้ใช้ใจเรื่องราตั้งแต่เดือนตุลาวางแต่ไทยปีก่อนตอนพิมพ์ใจที่ได้ขึ้นชิงแจ่มแข่งเซคนสาเป็กประพิมพ์แย่งลำพัดเดินถนนบันเทิงเมืองแฟนแสนปื้มจำบ่ลืมเป็นสุขใจไหลหล่นว่าท่านหูทางผลพิมพ์กระสู่เต็มที่หลายเวทีบ่น้อยแต่กิ่งแข่งแข่งกันนั่งแข่งนั้นก็แข่งพลันใช้ชนะใจแฟนแฟนแม่นพลันใช้กู รับตำดวงกรรมกันเลยให้ลูกเจ้าพ่อพลันใช้จนว่าได้ที่หนึ่งแฟนจะตาตื่นตึกเจ้าพิมพ์น้องคิดอายเสียงน้องเอิดว่าเจ้าแม่ลำเพิ่นเกินเป็นบุญผ้าเฮืองวิ่งเฮืองผ้าดานจากวันที่ลงกันแข่งจากวันที่ลงกันแข่งพิมพ์ใจแสดงเมื่อเดือนตุลาพศสองห้าสองห้าชีวิตที่ว่าได้พบฟ้าสีทองแสงอารามเรืองเรืองพ่อหลักเมืองเขาสุขใจเลืองแต่ฤทธิ์เกื้อหนุนจนเจอคุ้มครองทุกเมื่อวันของจริงใจเดินสายไตสายเหนือบ่วางเดินสายไตสายเหนือบ่วางทางพระกังเลียบแล้วไฟเร็วห่างนี้แฟนทุกที่กะหักมียับไปแฟนกะไหลมาคมรถละ เต็มตื้อมีสองมือได้ถือไม้กับฟอดปากกะลำเป็นก่อนให้พี่น้องสมซื่นบาดพิมพ์ใจว่าเกิดจะหลงห้องหวาโท โอ้โหที่สมเป็นเจ้าแม่โอ้โหที่สมเป็นเจ้าแม่สมชื่อจริงแท้เป็นให้แชมป์ลำเพลินว่านี้คงไม่มีใครเกินเสร็จแฟนสรรเสริญห้าผมใจจริงๆดีใจจริงแก่แฟนและย่อจอทาดีใจจริงแก่แฟนและย่อจอทาจนคนจริงผู้ขาเป็นปุ่มลูกคอ ลูกยองจนมาย่างกระแฉงจิตจะไก่พ่อแหงจะแม่แฟนนี่ย่อย่อจะแม่แฟนนี่ย่อย่อ อ้าวสุดยอดค่ะ ขอบคุณนะคะแฟนๆค่ะ เอาเข่านอกหน้าต่อเลยเด้อจันเม็ดเล่ค่ะ เดี๋ยวเด้อจัน คือก่อนเก่าๆบางที่มันกระจำอะไรเด้ <laughs> ค่ะ อาจารย์ลงก่อนจะขึ้นพ่อก่อนก่อนเสียงสิวางสันติคือบางครั้งมันมันไหลเลยมันก็เลย มั่วใส่กันแหม ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่สิมาดังบาด เริ่มมา พี่ อ่าพี่เทพบุตรเลยว่าพี่ดาวบันดอนตอนนั้นเราก็ลงเราบ่มีเงินพี่เทพบุตรเลยว่าเอามาล่ำยิ้มกับอ่าดาวบันดอนมาล่ำนุ่มยาวสาวสันใช้กันซะ
ครับ
โอ้
ล่ำ
พะนะ
ลำคู่กัน
ใส่กัน
ค่ะมาลองคู่กันนุ่มยาวสาวสั้นปีพ่อสอนนั้นดังจนว่าตะกี้ขายม้วนเทปได้เป็นล้านล้าน
อืม ครับล้านตลับ
อืม
อ่าล้านตลับ
อืม
ตลับหนึ่งกับว่าจะกี่บาทต่อสมัยตะกี้
ครับครับ
แต่ว่า ชุดหนึ่งนั่นยี่สิบสี่ก่อน
อื
ตลับหนึ่งนั่น
ยี่สิบสี่ก่อน
ม
ยี่สิบสี่ก่อน้
โอ
บ่แม่นน้อยๆก่อนเด้บ่สี่หาก่อนคือสมัยสมือเด้
ครับ
ตะกี้ยี่สิบสี่ก่อนยังเป็นชุดหนึ่ง ก่อนล่ำแม่แต่เขาจบปริญญาโทก็บ่ได้ซ้ำแม่ล่ำ
อ๋อ
อืม
บาทนี่
อันแม่เดี๋ยวผมถามจักหน่อยเนี่ยขออนุญาตขัดจักหน่อย
วาง ค่ะ
คือตอนที่แม่ดังๆเนี่ยเวลาตอนแม่บันทึกเสียงเนี่ย คือมันได้มาเจาะมานั่นมานี่คือยังซุมือ่นี่บ่
บ บ่มีตะกี้ดนตรีกับเจ้าก็เล่นสดแม่ก็เล่นสด
เล่นสดอัดสด
โอ้คือ
คันสมมติว่าเจ้าผิด
สดสดสดต่อสดใส่กันเลย
สดต่อสดใส่กันเจ้าเล่นผิดหมู่หมอลำก็ได้เอาใหม่
โอ
อืมเริ่มต้นนับหนึ่ง
เริ่
้
ใหม่อืม
มต้นนับหนึ่งไม่จนผู้ใดขัดเสียงบ่ดีเติบได้เบิดมือก็บ่ได้พอก่อน
อื
ก่อนลำนี่ต้องท่องให้ได้กับปาก
ม
ครับ
อันภาษานั้นเล่นบ่ได้
อืมอืม
บ่ได้มี ก่อนเด็กจับแม่ว่าเด้
โอ
ครับ
บ่ได้ว่าเด้เพราะแต่ดนตรีหนึ่งสองสามพร้อมกันตึม
้
เล่นนำกัน คันดนตรีชิ้นหนึ่งผิดก็เอาใหม่เบิด
อ๋อ เอาใหม่เบิดเลย
เอาใหม่เบิดโอ้ยเมื่อยหลายสมัยแตะกี้
อืม
<laughs> ครับ
ตื่นขึ้นมาแม่ต้องตื่นตีสามตีสี่มาท่องก่อนลำเช้าละสิบก่อนต้องให้ได้
ป๊
ครับ
กับปะ
อด
เช้าละสิบก่อน บ้านนี้ย่านเพิ่นได้ยินย่านไทบ้านเพิ่นอยากไล่ฟ้าวหนีออกไปทงแต่เช้าๆเด้
เออ เออเออไปท่อง
ตะกี้ไปตักน้ำอยู่สางแม่นบ่ตักน้ำสางอยู่ทงหาบกะคุลงไปได้ก็ไปได้ก่อนลำกะ
ครับ
เอ่อไต่กระบองไปนำสมัยตะกี้เนาะ
อืม
ครับ
มีกระบองมีเทียตะเกียงกะมันมันสู่ลมบ่ได้
ครับ
อืม
ไต่ตะเกียงก็เอาใส่ในกะคุไป เอาตะเกียงนั่นใส่กะคุไปเพราะว่าบ่ซั่นมันลมพัดแม่นบ่
<laughs> โอ้ ลมพัดมันสิดับ
มันสิดับต้องเอาใส่ในกะคุไปแล้วก็ไปเบิ่งก่อนลำแล้วก็ลำอยู่ทงเอาแต่ผู้ใดบ่ได้ยิน
เออเออ เออ
หัดไผหัดมันคันบ่ใจเอาอีหลีเติบบ่ได้เป็นหมอลำ
ครับ อ
แม่นครับ
เราลำแตะกี้ก็ยากหลายบ่ได้คือซุมื้อซุมื้อนี่บ่
ื ม ครับ
วักหนึ่งมื้อหนึ่งก็
แล้ว
ได้มื้อนี้ได้วักหนึ่ง
มื้ออื่นมาอัดใหม่ก็ได้
แม่นบ่ มื้ออื่นมาอัดวักที่สอง
แม่นครับแม่นแม่น
ครับ
มื้อฮื้อมาอัดวักที่สาม
ครับ
ละบาดนี้เพลงหนึ่งนั่นมีสามวักเท่านั้นล่ะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าก็บ่ได้สี่มื้อก็บ่ได้อาทิตย์หนึ่งก็บ่ได้พอก่อน
<laughs>
แม่ต้องตื่นขึ้นมาแต่ละมื้อแต่ละเช้าหนึ่งต้องได้สิบก่อนมาปั๊บตักน้ำเข้ามาในบ้านพ่อแม่ก็เฉียวคือกันเด้
อ๋อ ครับครับ
ครับ
มื้อนี้ได้จักก่อน
อืมอืม
ถามน้องได้จักก่อนหมู่น้องก็ว่า ได้ก่อนหนึ่งสองก่อนก็ว่ากันไปห
เออัเออ
วแต่ละคนบ่คือกันแต่ว่าแม่นี่คันได้ผ่านเขียวหนึ่งแล้วก็คือโอเคเลย
แม่นแม่น
อืมแม่สิเร็วกว่า
เป็นคน แม่สิเป็นหนังสือบ่เก่งแต่บัดมาลำปานมีอ้อใส่ให้ว่าลองไปเลย
อืม ครับ อืม
โอ
ลำนี่บ่
้
เว้าซื่อๆว่าผ่านเที่ยวเดียวผ่านเที่ยวเดียวเลย
โอ้ฉลุยเลย
อืม
ฉลุยเลยแม่เป็นคนที่มีพรสวรรค์ทางนี้อยู่แต่ว่าการเรียนหนังสือนี่บ่บ่บ่ปานใด
<laughs> ครับ บ่ปานใด
แม่บ่เก่ง บ้านนี้ก็มายุคมาต่อมาก็ สิมาดังขึ้นมาปั๊บบ้านนี้อาจารย์สุพรรณของอาจารย์คำเกิงก็หลายก่อน
ครับ
ครับ
จักสิสาวไอ้ อ่าก่อนว่อนเจ้าพ่อพระล้านชัย
วันเจ้าพ่อพระลานชัยสาวติ๋มบ่
แล้วก็บ่สาวติ๋มนี่มันของอาจารย์สุพรรณ
โอ
แล้วก็มาก่อนอ่า
้
ว่อนเจ้าพ่อแล้วก็มี อ่าอีหยังเนาะสาวกาฬสินธุ์
อ่าอ่า
โอ้ยหลายก่อนของอาจารย์คำเกิงก็หลายก่อน
ก็ก่อนนั้นซื้อก่อนยังแม่ขออนุญาตก่อนอันที่ว่าอันเมื่อได้ฟ้าครึมครึมนี่ซื้อก่อนหยังครับพิมพ์คนอ่านนะจดหมายหน่อย
นี่ล่ะของอาจารย์คำเกิง
โอ
แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
โอ้ยก่อน้นี้
เออของอาจารย์คำเกิงอาจารย์คำเกิงนี่เขียนก่อนลำนี่บ่เว้าซื่อๆสองหน้ากระดาษ
ครับ
อุปาท
ห้านาทีแต่ละก่อนนี่
อืม
สมัยซุมื้อนี่บ่เกินสามนาที
ก็แมนแมน
ครับแม่น
แม่นบ่ล่ะเขาบ่ให้เกิน
แมนครับ แมนครับ
แต่กี้ห้านาทีคิดไปเบิ่งเอาบ่ทันได้รวมดนตรี
อ๋
อืม
สิสิคักซ้ำใด
อโถ
สมัยซุมื้อนี่ รวมดนตรีแล้วสามนาที
ครับ
แม่นบ่มันก็น้อยเดียวแค่นาทีกว่าหรือสองนาที
แมนบ่ให้เกินนั่น แล้วก็แค่มาย้อนย้อนย้อนซื่อๆครับ
ย้อนเอาซื่อๆว่านี่หมู่แม่ก็มาพักหลังมานี่อาจารย์สุพรรณได้ยินว่าอาจารย์สุพรรณเลยมาแต่งก่อนลำ อ่า ไอ้นี่ไหมสาวติ๋มยิ้ม
สาวติ๋ม
สาวติ๋ม
หวาน
อ่า
อ่าสายตาพิฆาต
สายตาพิฆาต
ครับ
ของอาจารย์สุพรรณเด้อนี่
อืม
ของอาจารย์สุพรรณมาแต่งให้ มาชุดหมู่นี่ดังปึ้มปั๊มขึ้นมาบานนี่
อืม
ทองมีมาไล่เพิ่นเคยล่ำมาก่อนอยู่แต่เพิ่นบ่ได้มาอัด
โอ
ครับ
พอ้ตั้งแต่เมียแท็กซี่ ดังปุ๊บอาจารย์ทองมีมาล่ำ อ่าชมรมแท็กซี่
โอ
อ๋อแสดงว่าเมีย
้
อาจารย์
แท็กซี่มาก่อน
เมียแท็กซี่มาก่อน
เนี่ยสุภกร้
โอ
อาจารย์สุพรรณก็เลยเอาให้อาจารย์ทองมี
ครับ
ชมรมแท็กซี่
ครับ
อืม
ดังคู่กันออกมาเลยบัด
เออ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 
ดังคู่กันออกมาเลย เพราะว่าเราเป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วแต่ว่ามันบ่ได้อัดบ่ได้หยังมีชื่อเสียงในหมู่บ้านว่าวงของเราพอ
บ่ได้อัด
พอรู้เรื่องศิลป์เรื่องหยังนี่ล่ะ
พอลงเรื่องศิลป์พ่อใหญ่ผัน
เออพญาพัน
อ่าอ่าอ่า
อ่าสมัยตะกี้ดังคักแต่ว่าบ่ได้อัดแทนบ่ได้หยังแต่เพิ่นก็เป็นหมอลำที่ดังมาก่อน
ครับ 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 ทางเมืองยโสเนาะ
แม่นอยู่ยโสนี่แหละ
ครับ
ทางอัน เลยยโสไปนี่
อื ม
อ่าคำเขียนแก้วนี่
ครับ
อืม
บ้านนี้หมู่แม่ก็เลยมาอัด หลายชุดของแม่เป็นพันๆชุดเพิ่นได้บ่ธรรมดาเด้คิดเบิ่ง
อ๋อ
อืม
ว่า หนังเสียนหนังสือนั่นโอ้ยจนบ่ได้ เว้าซื่อๆว่าโอ้ยผู้ใดเรียนต่อแม่
ครับ
<laughs>
ต่อมาเพิ่นเลยว่า มาปีหลังๆมานี่ออกจากอาจารย์ อ่าสุพรรณอาจารย์คำเกิงมาแล้วก็
ครับ
พี่อ๋อก็มาให้แม่ร้องคู่เพิ่น
ครับ
ดาวดอนก็มาให้แม่ร้องคู่เป็นบักไหลสิบชุดคือกัน
อืม หนุ่มยาวสาวสั้นสาวเลี้ยงเป็ดอิหยังพวกนี้ว่าติ
สะโอยหลาย
อืม
หลายแล้วก็อาจารย์ปอฉลาดเห็นบ่
ครับ
อ๋ออาจารย์ประสลาด
ปอฉลาดก็มาล่ำใส่กันล่ำเตยล่ำหยังแน่
ครับครับ
มีแทบทุกคนที่สิให้แม่เพราะว่าช่วงแม่มันกำลังบูมแม่นบ่
กำลังบูมได้กำลัง
ครับครับแม่
กำลังบูมกำลังอันนี้ก็มาเขามาก
ดัง
โอ้ยจนแม่จำก่อนแล้วก็สิบ่ได้
ครับ
อืมมันหลายแต่เอกลักษณ์ของแม่ที่โดดเด่นที่สุดก็คือนี่ล่ะก็คือเป็นพวกลำเพลิน
ครับ
พอลำเพลินนี่มันสิเป็นการลำยาก พอ แต่เลี้ยวเข็นหน้า อย่าทำตามา สา ละคันสนใจให้รักยิ้มยิ้มลายาสุมือ และยิ้มเบาหวานอย่าว่าเพื่อนเดี๋ยวเตรียมเหมือนข้ารอง ละอายอย่าชมสาวตีม แล้วอิ่มพอโอ้ย ยำเห็นละอา เยี่ยม อ้าว เออ อาแดนเซอร์หน้าเวทีค่ะ โอ้ยได้ใช้หนึ่งเกตนาข้าวมาเป็นแวนหนึ่งเกตนาข้าวมาเป็นแวนหรือไม่เป็นเพื่อนบอกเรอตัวโบไรส่งยิ้มให้นิดหน่อยยับยับบ่ได้เป็นคนงามสำสาวชาวบ้านหวันเอ้ยหวันอ้ายอย่ามาละคำห่างคัดเจียวเงินว่างให้ไปกะมองตื่นเสรียใช้เอ้ยเตรียมว่าใครตื่นสดไปสดละแบ่งเงินแสนสาวแปะสาวแต่ยิ้มหวานสาวแปะสาวแต่ยิ้มหวานบอกกันเลยจานสาวบ้านนั่นเลยพี่อยากให้จะมาตีกันเลยพี่อยากให้จะมาตีกันเลยอย่ามาเยอะเยอะบ่เคยยิ้มเยอะยกวนคุณค่ะคุณค่ะคุณค่ะคุณอย่าละนารันมือบอลสงสัยเรื่องใครมาก่อนจะกลับไปนอนเอากอดหมอนวนว่าจะกลับไปนอนเอากอดหมอนวนว่าสงสัยไอ้พี่เราไปยิ้มก่อนสงสัยไอ้พี่เราไปยิ้มก่อนเอามานั่งคิดเห็นเห็นตาว่าติขอใจยิ้มทุกมือยับเห็นว่าจะเป็นละไม้ยกยกคนคือดอกเห็นไปจอผู้สาวของบ้านไทยเห็นไปจอผู้สาวของบ้านไทยทั้งสาวนอกสาวในสงสัยไปเที่ยวมาเห็นเพียงหน้าสีมาขอให้ยิ้มไงเห็นเพียงหน้าสีมาขอให้ยิ้มไงน้องว่าใครดอกยิ้มแพงไว้ผู้เดียวมีแก้วมาแค่นานาของติมจะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวงเพิงเด็กน้อยนั่นแหละจะค่อยเจ็บปวงเด็กไก่นั่นแหละจะค่อยเจ็บปวงถือว่าละช้ำทรงกลับเป็นบ่วงบาดใจ ติมยากจะยิ้มให้ใครอย่าได้มาข้ามปรามติมเลยคุณว่ามันก็มาข้ามยืนเคยจะเด็ดไปเตยไปหลงเคยกันชาแกนอกเอาของฝากต่อมาแกนอกเอาของฝากต่อนอกบ่ขอรับไว้ไอ้บ่เอา โอ้เก่ากราบลงสาบานก็น่าสงสารสาบานเจ้าของมีปะรู้ว่าสอพอได้พี่หักคอหลอกล้อเทวา ไปจ้างใครเป็นสักขีพูดพี่บอกกล่าวเทวา อย่างกล้าสาบานต่อหน้าว่าคำสัญญาคันฟ้าผ่าลงต่อเพราะเพียงนั้นยากจะฝากลงสาลาตายย้อนป่าป่าจะได้ใช้เอตายน้ำตาตกกว่างยังสิได้คิดคิดไม่เอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยเจ้าคอยติงตีนน้อยติงตีนขั้นมามินสาตินเสียขันชิมของหวานก่อนนั้นก็ยังได้ก่อนก็ยังได้เอ เออ ขอบคุณค่ะขอบคุณแฟนๆที่ ชมในรายการนะครับเป็น อาอาเมียแท็กซี่ต่อกันแล้วกันค่ะ เดินเดินมาเดินเดินมาเวลาเลิกงานกลับบ้านเดินละผ่านหน้าห้องอาหารภัตตาคารข้าวเหนียวส้มตำไม่นึกแก่และแฟนคอยไม่นึกแก่และแฟนคอยภาษาสำน้อยมานั่งฟังลามแท็กซี่แท็กซี่แฟนฉันแฟนฉันหาแท็กซี่คนมา ออกรถหาเงินรีไป ออกรถหาเงินรีไปเหตุจะไหนมาน้ ใจของเมียกินเบียร์ละพาสาวมาเที่ยวกินเบียร์ละพาสาวมาเที่ยวออกรถไม่เกี่ยวคนเลยบ่มีขับแท็กซี่บ่เอาท่านเอางานคนได้สาวสาวสาวรับเอาไปที่มีผู้หลังหน้าพาแม่ไปตัวเห็นนี่ตัวบ่ได้เอาขึ้นรถฟรีมีแท็กซี่คนไม่ใจแฟนกระเป๋าแบทางแฟนและละพี่คนเบี้ยวเข็นหน้าตำตาไม่ทางอีหนูนั่งข้างข้างได้สาราจางก็ได้เมียบ่ได้รับทรัพย์จับเงินไปหาพื้นไฟแดงออกเก่งกินมาหาเงินได้บ่พอกินพอใจเมียไปขายดอกไม้พ่อได้ฝากประสานข้าบ้านก็ยังไม่ขายเที่ยวอันนี้ข้าบ้านก็ยังไม่ขายเที่ยวอันนี้แท็กซี่แท็กซี่รู้ไหม หาต้นเมียทนอยู่ไปตั้งแต่บ้านไม่เมียไม่มีเกียน นั่งก็เป็นเท้าแถว นั่งก็เป็นแถวแถวไปแล้วแท็กซี่คนเก่าสั่งละเฮามากินหลายจอกสั่งละเฮามากินหลายจอกรถไม่ยอมออกบอกไม่มีเงินเพลอแต่มองยีหนู เจ้าชู้จะไม่ดูเลือกตาลูกสองเบี้ยหนึ่งแต่งมายังพูดว่าเบอว่าบ่มีลูกเมียเสียใจน้องมองเห็นหน้านายเสียใจน้องมองเห็นหน้านายเอารถจอดอยู่ไว้ว่ามีอะไรคานามันลูกไปร้านขายแต่หนังสือพิมพ์เต็มสติหัวทอดอยู่สนน้ำอายขายของได้มาแล้วใครแน่พ่อได้กินแต่แกงกันกังกาไฟหาบ่ได้แต่กินอยู่ซอจิตตะของตัวทำพ่อเพียงนั้นวันวันบ่าหาเงินจนคำค้าประจำบ่เอิญงั้นก็บ่หา เดินเดินมาอ่ะ เดินเดินมาถึงเวลาเลิกงานกลับบ้านเดินผ่านหน้าห้องอาหารปัตตาคารก็ดูส้มตำไม่นึกแก่นะแฟนคอยไม่นึกแก่นะแฟนคอยภาษาจำน้อยมานั่งฟังลามดูดูสิจะอยู่เรียนนี้จะให้ผู้พรำขับรถหาเงินหน้าดำขับรถหาเงินหน้าดำแต่มาตรัสก็สาวน้อยสำราญค่าบ้านยังไม่ให้ค่าไฟก็ยังนับยิงน้องเจ็ดปีจะรวยไม่นานขอลาไปอยู่อีสานขอลาไปอยู่อีสานขอไปทำงานทำไรไถนาลาเด้ออายบายบายลาก่อนลาเด้ออายบายบายลาก่อนอยู่ไปรุ่งเดือร้อนตายแน่อีลิซุปแท็กซี่น้อยใจไปมั่นใจคือแฟนจัดบอกห่วงมาทางบ้านบอกห่วงมาทางบ้าน เออ เออ สุดยอดขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ